สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เอาลุยงานสีต่อครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ หลังจากที่คลิปก่อนนี้ก็ถ่ายดูตอนมืดแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูตอนสว่างนะครับ ก่อนลุยต่อนะ ตัวนี้ก็ได้ พ่นใหม่นะครับสีดำ โอ้เยิ้มหน่อยครับ นี่นะ อันนี้รองพื้นจากร้านสีรถนะครับ สว่าง อันนี้รองพื้นจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับก็จะมืดๆหน่อยนะ ตัวนี้กระป๋องละเก้าสิบนะครับอันนี้กระป๋องละร้อยสามสิบ เป็นสีรองพื้นอะคริลิกนะ ตัวนี้จะสว่างกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บฝาท้ายนะครับ พ่นฝาท้ายแล้วก็ เก็บรอบสองแผงข้างนะครับทั้งสองข้าง นี่นะให้ดูก่อนลงสีครับ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบตอนรอบสองนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง รองพื้นรอบสองแล้วครับ เรียบร้อยนะ ทีนี้ก็ พร้อมลงสีจริงนะครับ ต้องขัดลงเลยครับ ขัดไปก็ไม่เนียนหรอกนะดูครับ เอาแบบนี้แหละลงเลยครับ ไม่ต้องเปลืองแรงขัดนะครับ ตอนนี้ก็รอปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมทำงานหนัก ไม่รู้จะน็อกหรือเปล่านะ เนี่ยเอาพัดลมมาใส่ให้แล้ว ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวรอปั๊มลมหายร้อนก่อนเราก็จะมาลงสีนะครับ ลงสีเหลืองก่อนนะ ช่วงเสากับช่วง ขอบล่างนะครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกวันนะครับ เมื่อวานก็รองพื้นรอบสองเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ลงสีนะครับ สีเหลืองนี่นะ ก็ลงสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้าง นี่ครับ แล้วก็ได้ข้างหน้านิดนึงนะ สีเหลืองหมดแล้วครับ สีเหลืองไม่พอนะกระป๋องหนึ่งหมดแล้ว สงสัยต้องวิ่งไปซื้ออีกแล้วนะครับ ได้อีกกระป๋องน่าจะโอเคนะเนี่ยมาเก็บขอบข้างตรงจงอางนะครับ แล้วก็ได้กันชนครับ ลงสีจริงแล้วนะครับเพิ่งได้รอบเดียวนะครับ เดี๋ยวรอลงพร้อมฝาข้างนะครับอีกรอบหนึ่ง จะได้เคลือบแลกเกอร์พร้อมกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ เริ่มลงลายแล้วครับนี่นะ ลายเส้นแดงนะครับ ตรงเส้นใหญ่นี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่า มันมืดก่อนนะก็เลย ลงได้บางๆนะ เดี๋ยวจะลงอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยตรงนี้ เส้นแดงครับเนี่ยได้แล้วนะ ขอบแดง ตัวนี้ไม่รู้จะคือหรือเปล่านะครับเป็นรูปใบไม้ เป็นรูป อย่างนี้นะไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลงสีน้ำเงินก่อนนะครับอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาแกะเทปออกนะครับ จะได้ดูว่า เป็นยังไงนะ พื้นนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับเอาไว้แรปลาย เอาไว้ทำลายนะครับลาย ดอกไม้ดอกอะไรนะ รอกาก่อนครับกายังมาไม่ถึงนะ ก็เลยเอาขอบตัวนี้ไปก่อน ครับตอนนี้เราก็ลงสีน้ำเงินนะครับ เรียบร้อยแล้วนะซ้ำแล้วน้ำเงินแล้วครับ ไม่ด่างแล้วนะ นี่แล้วก็จะมีตรง ทะเบียนนะครับตรงนี้ ก็ลงพร้อมกันนะครับสีน้ำเงิน อันนี้ตรงแขวนไฟท้ายก็เสร็จแล้วนะครับ แดงเหลือง เดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับ ทำมั่วๆนะครับ ผมไม่เคยทำนะ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับแนะนำกันมาหน่อย อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ธรรมดาครับครั้งแรก นี่ไม่เคยทำเลยนะครับ ไอ้ลายแบบนี้นะ เพิ่งลองทำนะครับ ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะ ไม่เป็นไรครับ รถเราเองนะ ทำใช้เอง ก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ ที่แรกว่าจะไม่ทำนะ แต่พอดีอยากลองด้วยครับ ที่แรกว่าจะซื้อแต่สีขาวมายิงเฉยๆนะครับ พอดีอยากลองก็ จัดเลยครับ สีพวกนี้มันก็ไม่แพงนะครับ แค่กระป๋องละร้อยสี่สิบบาท มันก็ น่าซื้อมาทำเล่นครับ เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ สีกระป๋องละร้อยสี่สิบ ทินเนอร์ กาเราก็มีแล้ว ปั๊มลมก็ปั๊มลมเล็กๆนะครับ เก่าๆ ทำได้เหมือนกันครับ อันนี้ผมแบบทำแบบ เซฟงบมากเลยนะครับ ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับ อันไหนที่ พอทำได้ก็ทำนะครับ ทดลองไปด้วยผิดถูกก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะสวยสู้ร้านไม่ได้นะครับ ว่าเราทำแบบบานๆ ก็ ดูไกลๆอาจจะสวยอยู่นะ อาจจะหลอกตาคนได้อยู่ครับ เดี๋ยวมาดูตรงลายตรงนี้ของเรา แกะแล้วจะใช้ได้ไหม ลายอะไรไม่รู้ ทำตามเข้ามาครับ นี่ไปแล้วครับไปแล้วครับ สีเหลืองตรงนี้ลืมลงครับลืมลงสีเหลืองไว้ เอา เนี่ย ตัวเส้นเหลืองนะครับ ลืมครับไม่ได้พ่นสีเหลืองไว้ตรงนี้ ก็เลยเอาแปรงนะมาถูๆเนี่ยให้พอแต่ได้เป็นเส้นเหลือง โอ้ใช้ได้อยู่นะ นี่ครับใช้ได้อยู่ครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาแต่สีมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ เนี่ยตรงนี้สีมันไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ ก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ นี่ ครั้งต่อไปน่าจะสวยกว่านี้ครับ กาตัวนี้มันพ่นแบบ ไม่ค่อยคมนะครับ กาเล็กเรายังไม่มาเลยนะกาปากกาเรายังมาไม่ถึงเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลยใช้กาก็เลยใช้กาขนาดกลางนะครับ เนี่ย ที่จริงถ้าได้กาเล็กมันจะคมกว่านี้นะครับ เส้นสีมันจะคมกว่า ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวยึดบังโคลนนะครับ เหล็กฉาก พอดีตัดเหล็กฉากมาเชื่อมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าทำสีไปมาเชื่อมทีหลังมันจะไหม้สี ผมก็เลยเอา เนี่ย เหล็กฉากมาเชื่อมนะจะได้ทำสีไปพร้อมกันเลย บังโคลนมาก็ เจาะรูยึดน็อตเลยครับเนี่ยมีรูไว้แล้ว นี่นะ ประมาณนี้ครับ เลือกเคลือบอีกนะครับ ต้องเคลือบแลกเกอร์ด้วย ตัวนี้แปะไม่ค่อยดีนะครับสีน้ำเงินมันเลยแลบเข้าไปนะ ตรงนี้สีน้ำเงินก็แลบเข้าครับ แปะไม่สนิท ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้แหละ บันไดก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่นะ เปิดให้ดูก่อนประมาณนี้ อ่ะนี่ครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ลายอังกฤษนะใหญ่ๆเลย เราลงสีจริงนะครับฝาข้างนะ สีจริงก็จะเป็นสีขาว ประมาณนี้ก่อนนะครับ ได้แล้วข้างหนึ่ง เดี๋ยวไปทำอีกข้างนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับก็เราติดตามเรื่อยๆครับ ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ